วันที่สิบนะครับของการเฝ้าปลาใหญ่นะครับ แหมเวลาตอนนี้ ห้าโมงเช้าห้าสิบสองนาทีนะครับโอ้โหจนจะเที่ยงนะครับเพิ่งลงเหยื่อไปเมื่อกี้นะครับ ลงเหยื่อเสร็จก็มานั่งพักนะครับ ออกมาสายหน่อยนะครับวันนี้โอ้โหเกือบเที่ยงเลยลงเหยื่อนะครับเพราะว่ามัวเคลียร์ภารกิจส่วนตัวในสวนในไร่นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็ออกมาตกปลานะครับ อากาศหนาวๆนะครับโอ้โหวันนี้หนาวยิ่งกว่าเมื่อวาน เมื่อเช้านะครับโอ้โหตื่นมาหกโมงเช้ากว่าๆอุณหภูมิสิบสี่องศานะครับแหม ช่วงสามวันมานี้นะครับ ไม่ได้ปลาสักตัวเลยเพราะว่าอากาศมันหนาวจัดนะครับพออากาศมันหนาววันสองวันแรกปลาก็ไม่ค่อยกินเหยื่อนะครับดูวันนี้มันจะกินเหยื่อไหมนะครับ ก่อนจะลงก่อนจะลงเหยื่อนะครับผมก็บอมเหยื่อไปเรียบร้อยนะครับ ไปสิบห้าก้อนนะครับบอมเหยื่อก้อนไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณไข่ไก่นะครับคือเหยื่อเราปั้นใส่เบ็ดเนี่ยผมก็ประมาณ ไข่ไก่สามฟองรวมกันนะครับคือเหยื่อปั้นหนึ่งเนี่ยผมปั้นก้อนใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่ามันมีปลาเล็กนะครับก็เผื่อปลาเล็กมาตอดมาอะไรเดี๋ยวมันจะหมดก่อนปลาใหญ่มันจะเข้านะครับบอมเหยื่อรวมฝูงปลาไว้แล้วไม่รู้ว่ามันจะเข้ามากินหรือเปล่านะครับเมื่อวานก็กระโดดน้ำตุมๆอยู่แต่ไม่ยอมกินเหยื่อเรานะครับ อาจจะเป็นเพราะเหตุผลว่าอากาศมันหนาวนี่แหละช่วงนี้ที่ไหนก็กินเหยื่อยากนะครับหนาวๆแบบนี้นะครับ อ่ะลุ้นไปด้วยกันนะครับวันที่สิบแล้วนะครับ อีกไม่กี่วัน ก็คงจะต้องเบรกจากหมายนี้นะครับเดี๋ยวจะลงสู่น้ำโขงนะครับช่วงปีใหม่ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ เอ่อไปเชียงคานนะครับอาจจะไปลงตกแถวน้ำโขงเชียงคานนะครับ อ้าวลุ้นกันไปยาวๆนะครับวันนี้ว่าจะได้ดึงปลาไหม แม่เผลอแป๊บเดียวบ่ายสองโมงตรงแล้วนะครับ ลมตั้งแต่นู่นเลยนะครับตั้งแต่เที่ยงเลยนะครับน้ำไม่นิ่งเลยนะครับ ดูปงดูปลาไม่ได้เลยว่ามันเข้ามางมหาเหยื่อไหมนะครับ น้ำไม่นิ่งเลยนะครับแล้วโอ้โหหนาว ลมหนาวตลอดเลย น้ำเป็นคลื่นตลอดนะครับ ไม่มีไม่มีปลามากระโดดน้ำเลยนะครับยังเงียบอยู่ ก็อาจจะสี่โมงเย็นเหมือนเดิมนะครับถึงจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับสี่โมงเย็น โอ้ลมดีจริงๆเลยวันนี้ <coughs> ถ้าวันนี้ยังเงียบนะครับ สงสัย <laughs> คงต้องออยเหยื่อ ตกอีกวันสองวันคงต้องออยเหยื่อลงไปใหม่นะครับ รวมฝูงปลาใหม่ก่อนนะครับ อาจจะต้องให้อากาศมันอุ่นขึ้นกว่านี้สักหน่อย หนาวดีจริงๆ สงสัยจะก่อไฟ ได้ก่อไฟผิงแล้วนี่นะสักหน่อยเนี่ย ปากแตกหมดแล้ว เป็นธรรมดานะครับของการตกปลาใหญ่ในหมายธรรมชาตินะครับ วันนี้มันไม่กินนะครับ <laughs> พรุ่งนี้มันก็อาจจะกินเบ็ดเราก็ได้เนาะ พรุ่งนี้มันไม่กินอีกวันมะรืนมันก็อาจจะกินก็ได้นะครับ มัน ไม่เกินความสามารถเราหรอกเนาะ <laughs> จะกินปลาตัวใหญ่นะครับ เราต้องรู้จักวางเหยื่ออ่อยนะครับ ที่สำคัญใจต้องนิ่งด้วยนะครับ ต้องรู้จัก รอคอยให้เป็นนะครับ แต่ของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าตั้งแต่ได้ตัว สิบห้า โลแล้วเงียบเลย อากาศหนาวด้วย แล้วก็ปลาคงระแวงด้วยนะครับ แตกฝูงไปแล้วนะครับ อาจจะต้องอ่อย อ่อยรวมฝูงปลาเข้ามาใหม่นะครับ สี่โมงเย็นแล้วนะครับ แหมก็ยังเงียบกริบเลยนะครับ ไม่มีแม้กระทั่งปลากระโดดน้ำเลยนะครับ วันนี้ ก็ลมยังเอื่อยๆ ก็ยังไม่มีปลาเข้ามา งมมากินเหยื่อกินอะไรเลยนะครับ โอ้โห อากาศหนาวมากตอนนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด องศานะ ตอนนี้เนี่ย สี่โมงเย็นเนี่ย แล้วก็มีแดดแค่ปลอยๆนะครับ แทบไม่มีแดดเลย แดดไม่แรงนะครับ สักหน่อยคงต้องก่อกองไฟแล้ว อ่ะ ลุ้นไปด้วยกันนะครับ คือผมไม่เปลี่ยนเหยื่อเลยนะครับ คือมันไม่มีการ ปลาเล็กปลาน้อยไม่ตอดเลยอ่ะ อ่ะ ลุ้นกันไปยาวๆแล้วกันนะครับ ลุ้นช่วงหัวค่ำนี่แหละ มาเด้อปลาเอ้ย มากินเด้อ ห้าโมงเย็นห้านาทีนะครับ แหม น้ำนิ่งสงบดีนะครับ แต่ยังไม่มีปลาขึ้นนงขึ้นน้ำเลย ไม่มีปลาเข้ามางมกินเหยื่อเลยครับ มีฝูงปลาชะโดขึ้น อ่า ไม่ชะโดก็น่าจะกระสูบนะ อ่า น่าจะฝูงชะโดนะครับ ฝูงลูกชะโดขึ้นฝูงหนึ่ง อ่ะ เมื่อเบ็ดลงน้ำแล้วก็ต้องลุ้นต่อนะครับ แหม ถ้าวันนี้เงียบนะครับ ก็คงพรุ่งนี้ก็คงเบรกนะครับ เบรกออยเหยื่อนะครับ ออยเหยื่อลงไปใหม่จนกว่าปลาจะเข้านะครับ ทีนี้ถึงจะกลับมาตกนะครับ อาจจะหยุดไปสามวันสี่วัน ก็รอดูก่อนนะครับว่า ปลาจะเข้าวันไหนแล้ว ปลาจะเริ่มกินเหยื่อหรือยังนะครับ ถ้ายังหนาวแบบนี้ต่อเนื่องก็ ถ้ามันหนาวต่อเนื่องไปแบบ สี่ห้า วันเดี๋ยวปลาก็เริ่มปรับสภาพได้นะครับ มันก็จะเริ่มกินเหยื่อเหมือนเดิม ไอเราก็จะอ่อยลงไปเรื่อยๆนะครับ จะอ่อยลงไปสักถังสองถังสามถังนะครับ รอดูถ้าปลาเข้ากินเหยื่อเหมือนเดิมแล้วค่อยจะกลับมาตกนะครับ ปลามันแตกฝูงไปด้วยนะครับเพราะว่าเราเอาตัวไซส์ใหญ่ๆมันขึ้นหลายตัวนะครับ <coughs> แต่ยังเหลือนะครับยังกระโดดน้ำตุมๆนะครับ โอ้ฝูงชะโดเข้ามาทั้งฝูงเลย ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับแหม่เงียบดีจริงๆพระอาทิตย์ก็ลับเหลี่ยมเขาเหมือนเช่นเคยนะครับ แม่วันที่สิบนะครับของการเฝ้าปลาใหญ่ ดูท่าดูทรงแล้วก็คงเป็นวันสุดท้ายของทริปนี้นะครับ ก็คงจะต้องอ่อยลงไปใหม่นะครับแม่อ่อยรอบนี้ผมอ่อยอยู่หกวันนะครับมาตกสิบวันได้ปลาไปห้าตัวนะครับ ก็ได้กระโห้อินเดียสองตัวนะครับสี่โลกว่าๆกับห้าโลกว่าๆนะครับแล้วก็ จิสุกเทศสองตัวนะครับสิบสามโลกว่าแล้วก็สิบห้าโลกว่านะครับ แล้วก็นวลจันทร์ไซส์โลกว่าๆอีกตัวหนึ่งนะครับแหม ปลาตะเพียน ที่เกี่ยวเบ็ดกินเบ็ดและปลาเล็กนะครับสองตัวแต่หลุดไปนะครับ ก็ปลาเล็กก็เล่นดีอยู่นะครับช่วงแรกๆนะครับพออากาศเริ่มหนาวมาก็เงียบนะครับเนี่ยเงียบ เงียบมากี่วันแล้วเนี่ย สามวันนะครับ สามวัน วันนี้วันที่สี่นะครับเงียบเนี่ย วันแรกเนี่ยพอเราเราอ่อยไปหกวันนะครับ ถังแรกผมอ่อยประมาณสิบกิโลหน่อยๆนะครับสิบสองกิโลประมาณนี้นะครับตามตามอัตราส่วนที่เหยื่อที่ทำนะครับ ก็ เว้นมาอีกสามวันก็มาอ่อย อ่อยอีกครึ่งถังนะครับประมาณห้ากิโลนะครับ วันก่อนจะตกก็มาอ่อย ช่วงเย็นนะครับอีกประมาณกิโลหนึ่งนะครับ วันแรกมาตกเนี่ยโอ้โหลงเบ็ดไม่ถึง สี่ห้า นาทีนะเล่นเบ็ดเลยนะครับคือประมาณว่าหิวจัด <laughs> ว่างั้นเถอะ มารอกินเหยื่อเลยนะครับแล้วก็กินเบ็ดประมาณสิบนาทีนะครับไม่ถึงสิบนาทีนะลงเบ็ดไม่ถึงสิบนาทีก็ได้กระโห้มาตัวหนึ่งนะครับไซส์สี่โลกว่าๆนะครับกระโห้อินเดียนะครับ แล้วก็ วันถัดมาไม่ได้นะครับเงียบเหมือนปลาตื่นนะครับแตกฝูงไประแวงนะครับวันที่สองก็ได้กระโห้อีกนะครับกินบ่ายโมงกว่าๆเหมือนเดิมนะครับบ่ายโมงครึ่งโดยประมาณนะครับกระโห้ตัวใหญ่กว่าเดิมนะครับห้าโลกว่าๆนะครับ วันถัดมานะครับ วันถัดมาก็ได้ปลานวลจันทร์ไซส์โลกว่าๆนะครับ วันถัดมาถึงมาได้อะไรล่ะ ยี่สกนะครับไซส์สิบสามโลกว่านะครับกินอยู่มุมนี้นะครับ แล้วก็เว้นมาอีก วันหนึ่งหรือเปล่าอ่า มาได้กลางคืนนะครับมันกินทุ่มครึ่งนะครับโดยประมาณกินอยู่มุมนู้นนะครับ คันสุดท้ายนะครับโอ้ไซส์ใหญ่เลยนะครับยี่สกเทศไซส์สิบห้ากิโลนะครับ ก็ได้ปลาห้าตัวนะครับ หมายนี้ เมื่อก่อนก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเข้าก็จะตกได้ประมาณสัก สิบกว่าตัวบ้าง ห้าหกตัวบ้าง สามสี่ตัวบ้างนะครับ แล้วก็แตกฝูงนะครับ ระแวงแล้วก็ต้องอ่อยลงไปใหม่นะครับ ก็มีบางช่วงที่ฝูงใหญ่ๆเข้ากินเบ็ดทีๆหน่อยก็ได้แบบ วันละ สามสี่ ตัวก็ได้นะครับ แต่ช่วงนี้แม่ได้ได้วันละตัว <laughs> ได้วันละตัวแล้วก็เว้นวันบางทีนะครับ แล้วก็โอ้โห เหมือนมันระแวงอย่างว่าเราพอปลาใหญ่ก็ระแวงหน่อย ก็กินเบ็ดอยู่ห้าวันหกวันนะครับ แล้วก็เงียบไปนะครับ สบกับจังหวะอากาศหนาวด้วยนะครับ อากาศหนาวแบบหนาวฮวบเลยนะ ช่วงเช้าๆอ่ะสิบสี่องศาแล้ว พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ยิ่งจะหนาวดูดูพยากรณ์อากาศแล้วพรุ่งนี้จะสิบสามองศาช่วงเช้านะครับ ผมก็คง อ่ามาอ่อย อ่อยพรุ่งนี้ แล้วก็เว้นไปสักสามวันแล้วก็มาอ่อยอีก แล้วก็ดูอาการปลาก่อนว่าปลามันเข้าไหมมันมากระโดดน้ำไหมแล้วก็รอดูอากาศก่อนนะครับ ถ้าอากาศยังไม่ดีขึ้นก็อาจจะอ่อยน้อยลงหน่อยนะครับ อาจจะลากยาวไปยัน ปีใหม่เลยนะ ปีใหม่ก็ไม่อยู่นะครับ ปีใหม่เดี๋ยวลงน้ำโขงนะครับ ไปตกเชียงคานนะครับ ตกน้ำโขงกัน อ่ะลุ้นปลาก่อนจะค่ำนะครับ คืนนี้คงไม่อยู่มืดนะครับ ดูอาการปลาแล้วไม่กระโดดน้ำเลย ไม่มีฟองอากาศมางมเหยื่อเลยนะครับ ทั้งที่ก็บอมเหยื่อไปอยู่นะสิบก้อนนะ นี่ฝูงปลาชะโดนะครับ ฝูงปลาชะโดกำพร้าหรือเปล่า นู่นไปนู่นแล้วนะครับ ผมดูแล้วนะครับ ประมาณสักหกโมงเย็นก็คงจะเก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันสุดท้ายของทริปนี้นะครับสิบวันนะครับสิบวันของการออกมาเฝ้าปลาใหญ่นะครับ ก็สมมาพาควรนะ เพราะว่าสิบวันแล้วก็ <laughs> อากาศมันหนาวแล้วก็ปลามันมันไม่เข้าเหยื่อแล้วนะครับ ก็คงต้องอ่อยอ่อยลงไปใหม่นะครับ รวมฝูงปลาใหม่ จนกว่าปลาจะเข้านะครับ บางครั้งอาจจะหลังปีใหม่เลยนะครับ อาจจะมาอ่อยก่อนที่จะไปลงน้ำโขง สักถังหนึ่งแล้วก็กลับมาจากโน่นก็ก็มารอดูก่อนว่าปลาเข้าหรือไม่เข้าเนาะ อย่างไรค่อยว่ากันทริปหน้านะครับ อ่ะทริปนี้นะครับตามที่สรุปว่าได้ปลากี่ตัวนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเบ็ดแล้วนะครับ อีกสักหน่อยอีกไม่เกิน สิบยี่สิบ นาทีนะครับ เอ่อจะไปแก้เหล้ากับน้องเขาฝั่งนู้นสักหน่อยนะครับหมายนู้นยังไม่ได้ไปถามข่าวเขาเลยนะครับ <laughs> เป็นธรรมดานะครับของการออกมาเฝ้าปลาใหญ่สำหรับทริปนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ เอ่อมาตกสิบวันนะครับอ่อยหกวันมาตกสิบวันได้ปลาไปห้าตัวนะครับได้ไซส์ยักษ์เนี่ยไปสองตัวสิบสามโลกับสิบห้าโลเนาะ อ่ะไปแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเจอกันใหม่นะครับ